โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยดีกว่าไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอข้ามมาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเพื่อที่คนดูเนี่ยจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะสำหรับใครที่ยัง draft ฮีโร่ไม่เก่งหรือว่ายังไม่มีแนวทางในการ draft ฮีโร่ที่ดีมากพอเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่สคริปต์เวลาให้นะครับทุกคนเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้กดข้ามไปเผื่อใครที่แบบเฮ้ยแค่ draft ฮีโร่มันง่ายนิดเดียวเราไม่จำเป็นต้องดูอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะใส่สคริปต์ข้ามไปตอนผมเล่นได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากดูวิธีการ draft ฮีโร่แนวทางหรือว่าแบบดูไว้เป็นแนวทางแบบเผื่อแนวทางที่ผมแนะนำที่ผมสอนไปเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์กับคนดูก็สามารถดูได้เลยนะครับโอเคเราพูดกันมานานแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคเรามาถึงตรงที่กฎเหล็กของการ draft ฮีโร่ของผมนะครับนี่คือของผมนะผมมีกฎเหล็กเวลา draft ฮีโร่เนี่ยผมก็มีอยู่2กฎด้วยกันนะครับใหญ่ๆเลยจริงๆมันมีหลากหลายกว่านี้ยิบย่อยนะครับแต่ว่าผมจะเอาไม่มาเอามาพูดแล้วกันนะครับเดี๋ยวคนดูจะงงนะเพราะฉะนั้นผมจะสรุป2ข้อใหญ่ๆที่ผมเนี่ยชอบคิดเวลาที่แบบเวลา draft ฮีโร่เลยนะครับอย่างแรกข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือการ draft ฮีโร่อุดช่องว่างของทีมนะครับทุกคนงงไหมก็คือการ draft ฮีโร่อุดช่องว่างทีมอย่างเช่นทีมเราเนี่ย draft ฮีโร่ late มา4เลยนะเราก็ draft ฮีโร่ต้นเกมนะครับหรือว่าทีมเราเนี่ย draft ฮีโร่ต้นกับ late มาโอเคสมดุลแล้วแต่ว่าฮีโร่ทีมเราเนี่ยมันขาดตัวยืนมันขาดตัวล้วงมันขาดอะไรอย่างนี้เราก็ draft มาอุดนะครับอย่างเช่นเกมนี้นะครับฮีโร่ทีมเราเนี่ยมันค่อนข้างครบเครื่องเลยนะทุกคนคือมีทั้งต้นทั้ง late มีทั้งซีซีมีอะไรครบเครื่องมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดพุ่มมีครบเลยนะครับแต่ว่าคือสิ่งที่ทีมเราขาดสำหรับเกมนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีแหลมอยู่นิดนึงนะก็คือตัวล้วงนะครับถามว่าฟอร์เรนเนี่ยมันล้วงได้ไหมคือมันล้วงได้นะครับแต่ว่าฟอร์เรนเนี่ยต้องใช้ความสามารถในการลำและปาดอกให้แม่นนะทุกคนถึงจะล้วงได้นั่นเองนะครับถ้าผมเนี่ยเอาตัวมาช่วยฟอร์เรนล้วงเนี่ยคือฟอร์เรนก็จะเล่นสบายขึ้นนั่นเองนะครับนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือความคิดข้อแรกนะทุกคนส่วนข้อที่2นั่นก็คือการ draft ฮีโร่ยังไงให้ชนะฝั่งนู้น2ตัวขึ้นไปนะครับหรือตัวเดียวขึ้นไปก็ได้นะครับแล้วแต่คนดูเลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยคือผมถ้าอยากผมอยากได้ดาวมากๆเนี่ยผมจะ draft ฮีโร่ให้มันชนะ2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะ draft ฮีโร่ให้มันชนะ offlane กับป่านะ2ตัวนะครับทุกคนนะถามว่าเกมนี้ผม draft ตัวอะไรมาถึงมันจะชนะหลายๆตัวนะครับดูอย่างเช่นแบทแมนนะครับนะถ้าหยิบอ้อยมาแบทแมน 1-1 กับอ้อยครับทุกคนคิดว่าตัวไหนชนะนะ วัดกันเลยนะครับนะฝีมือเท่ากันนะโอกาสที่แบทแมนจะชนะก็มีนะครับโอกาสที่อ้อยจะชนะก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูเนี่ยถ้าจะ draft นะครับต้องมั่นใจในตัวเองว่าตัวฮีโร่ที่เราหยิบมาเนี่ยจะชนะไหมนะครับแล้วถามว่าผมหยิบอ้อยมาเนี่ยผมสู้กับแบทแมนได้ไหมสู้ได้นะครับผมสู้กับคาเฟนี่ได้ไหมสู้ได้นะครับผมสู้กับเฮเลนฮิเลน่ายิปเน็ตสู้ได้ไหมสู้ได้นะครับเพราะการ draft อ้อยมาเนี่ยคือมันสามารถสู้ได้ทุกตัวเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยฮีโร่ที่ดีและควร draft นั่นก็คืออ้อยนะครับทุกคนนะถามว่าเอ้ยพี่แล้วมันมีตัวอื่นไหมคือมันมีนะครับเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพนด้านะครับก็สามารถเล่นได้นะครับเกมนี้โอ้โหสบายเลยนะครับแพนด้านะส่วนตัวที่2ก็คือที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็เป็นหยานนะครับทุกคนนะหยานเนี่ยก็ชนะหมดเลยนะครับเก็บหมดตี้นะคือแบบว่าถ้าได้ลำแล้วลำเซียนๆลำคล่องๆหน่อยเนี่ยคือแบบเก็บเรียบเลยนะครับนะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าถามว่าเกมนี้เนี่ยเอเลนดอร์มัน work ไหมมันน่าเล่นไหมคือผมต้องพูดตรงๆเลยนะครับแบบไม่อ้อมค้อมนะถ้าเอเลนดอร์ต้นเกมเนี่ยสามารถทำได้และทำได้ดีเวทป่าระเบิดป่าปิดป้อมไดป้อมพังป้อมอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคเลยนะครับสบายเลยนะคือทีมเราเนี่ยจะแบบพอพลังปุ๊บมันจะเล่นง่ายเลยนะครับนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเอเลนดอร์เราพลาดต้นเกมไปเนี่ยแห้งเลยนะครับเอเลนดอร์จะเป็นตัวฟรีไปเลยนะทุกคนคือแบบพุ่งไปยิงเว็บวับปิ๊บปั๊บอย่างเงี้ยมันก็ยากนะครับคาเฟ่เป่าหน้าเอานะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมจะขอตัดเอเลนดอร์ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าเอเลนดอร์เกมนี้เนี่ยถือว่าเล่นยากสำหรับผมนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบเฮ้ยเอเลนดอร์เม็ดส้มนะอันนี้ดามอย่างเงี้ยโอ้ยชิวอะไรเงี้ยคือมันก็แล้วแต่เขานะครับเขาว่าความคิดของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา draft เวลาอะไรเนี่ยก็คนดูเนี่ยก็อยู่ที่คนดูเนี่ยตัดสินใจเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะแต่ถ้าถามผมว่าเกมนี้ฮีโร่ประเภทไหนเนี่ยเหมาะก็คือ Assassin Fighter นะครับ Assassin ที่ล้วงได้และก็มีความอึดนิดหน่อยนะครับเพื่อแบบแบทแมนใส่เราเนี่ยเราก็สามารถหลบออกมาได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเกมนี้เป็น Assassin จ๋าล่ะสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมแต่ก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะทุกคนเพราะว่าแบทแมนกับคาเฟ่ลิเลียเนี่ยเขาก็แรงนะครับเขาสามารถสวนเราตายได้นะอย่างเช่นนาคอสอะไรเงี้ยคือเวลาเข้าเนี่ยถ้าเราเข้าพลาดแล้วเขาได้จังหวะยิงหรือว่าได้จังหวะ skill สวนเราเนี่ยคือโอกาสตายของเราเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับการ draft นั่นคือกฎมี2ข้อข้อแรกนั่นคือการ draft ฮีโร่อุดช่องว่างของทีมนะครับส่วนข้อ2นั่นคือการ draft ฮีโร่ให้ชนะฝั่งนู้นเนี่ย2ตัวขึ้นไปหรือ1ตัวขึ้นไปนะครับก็คือ2ข้อนี้มารวมกันนะทุกคนก็ง่ายๆประมาณนี้ง่ายปะ <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่เวลาคั่นผมพูดไปเรื่องว่าผมจะใส่เวลาคั่นให้นะสำหรับใครที่ไม่อยากดูตรงนี้เนาะโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไหมไปส่วนใครที่สงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับนะทุกคนไม่ต้องกลัวผมไม่กัดนะ <laughs> เป็นคนนะเป็นคน โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยเอ้ยเดี๋ยวขอใบ้นิดนึงเกมนี้ผมดับอ้อยนะทุกคนนะไปเข้าไปดูในเกมกันพูดหลายรอบแล้ว โอเคครับทุกคนมาตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นอ้อยนะครับก็ซึ่งบอกไปแล้วนะในช่วงต้นเกมเวลาเล่นอ้อยนะครับก็ทำ stack แบบผมเข้าไว้นะทุกคนมันจะฟาร์มไวนะครับ นะ stack ขาวส้มขาวๆนะครับมันจะฟาร์มไวขึ้นนิดนึงนะ โอเคเวลาเล่นอ้อยเนี่ยก็เวลาชิ้น3เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเกมบางเกมผมก็ออก spear บางเกมผมก็ออก Broken บางเกมผมก็ออกมูลานะครับก็แล้วแต่สถานการณ์เกมแบบนั้น ไปนะครับถ้าเจอแท้งเยอะหน่อยเนี่ยก็ออกมูลามานะครับผมนะโอเค นี่ก็มี carry มาช่วยฟาร์มนะก็เลยไม่กด punish นะครับจังหวะนี้ว่าจะเข้าป่าเขานะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยว roam เขาวิ่งมาเช็คให้นะก็เลยไม่เข้าแล้วก็เล่นดีกว่านะครับ แต่ช็อตนี้มันเสี่ยงไปนะครับทุกคนนะ คาเฟนี่เมื่อกี้ flick ออกมานะครับโอเค ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน carry เขาก็แบบมาเติม damage เลนกลางนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันสูตรใหม่หรือเปล่านะโอเคนี่ก็รีบเคลียร์ creep แล้วก็ไป tag กลางนะถ้า tag ไม่ทันนี่คือแบบเราอาจจะ โอเคไม่ทัน
Is for Airy. Whatever.
อุ้ย เกือบตายนะครับโลกิอันนี้เราไม่ต้องเข้านะครับทุกคนเพราะว่า creep เนี่ยก็เคลียร์หมดแล้วนะครับจะเข้าไปก็ไม่มีอะไรให้ทำนะ ก็ฟาร์มไป Enemy missing เสียงเกมมันเข้าใหม่ป่าวะ ต้องลดเสียงเกมก่อน โอเคครับทุกคน อันนี้เราก็ฟาร์ม red ต่อไปนะครับ แบทแมนเขาจบบนนะครับ เราก็จำไว้นะทุกคน part นี้เนี่ยเวลาจะใช้เนี่ยเราก็ต้องดูเวลา timing buff มังกรด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมก็กดไปเลยนะทุกคน เพราะเดี๋ยวแบบจะต้องไปใช้มังกรใหญ่นะ อันนี้ก็มายืนรอนะครับ เผื่อแบบฝั่งนู้นเขาแหลมนะ นี่ผมรีบไปหน่อยนะครับ โอเคเขา flicker ออกไปแล้วนะครับ จริงๆช็อตนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้นะทุกคน เตรียมไปบวกมังกรนะครับนะ แต่เพื่อนจะเอานะครับช็อตนี้ ก็ซ้อนเพื่อนหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เดโชว์ฮาไปหนึ่งที <laughs> โอเคนะครับ ถ้าเราไปมังกรช้าแล้วเนี่ยเราก็เข้าคลองได้เลยนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยเสียมังกรมาไม่เลยอะไรอย่างงี้ คือเราแบบเอาคลองเอาอะไรเอาอันไหนได้ก็เอาอันนั้นนะครับทุกคนนะแบทแมนเขาเนี่ยจบบนนะทุกคนเราจำ timing เขาไว้นะครับ อันนี้ blue เขาขึ้นแน่นอนนะ เพราะว่าเขาจบบนแล้วเขาก็เพิ่งเอามังกรเสร็จที่หลังเรานั่นเองนะ นี่ก็มาเวทนะครับ แต่แบทแมนมาแล้วนะ แต่เราได้ blue อยู่นะครับช็อตนี้ โอ้โห แต่ผมโหนไม่โดนช็อตนี้นะครับ ก็เลยแลกไปเลยละกันนะครับช็อตนี้ นี่ก็แลกมาได้2นะ ฟอร์เรนเติมสวยนะ อันนี้ผมตัดภาพมาแล้วนะทุกคน ผมก็ เกิดมาปุ๊บก็โดนไปฟาร์มต่อเลยนะครับเวลาโหน2 stack เนี่ยทุกคนก็ต้องฝึกเอาเองนะทุกคน มันฝึกง่ายอยู่นะครับนะ โอเค ฟาร์มไป ดูเลนด้วยนะครับ creep บนเนี่ยไม่มีใครเคลียร์นะครับ อันนี้ผมว่าจะไปรับเงินฟรีๆสัก30 บาทนะ โอเค โอ้โห ไม่30แม่งเกือบ100เลย <laughs> ยังแพง โอเคนะครับ จังหวะนี้ผมเห็นคาเฟ่เนี่ยเขาเล่นลึกมานิดนึงครับแต่ลิเลน่าก็น่าโดนนะเพื่อน อุ้ย แหมมัวแต่มองคาเฟ่นะเว้ยมัวแต่มองคาเฟ่ถูกแล้ว โอเค อันนี้เราไม่น่าจะกันทุกคนปล่อยให้เพื่อนมากันนะครับ
And I'm bored
โอเค แล้วก็มาไล่ฟาร์มใหม่นะทุกคน แบทแมนเขาน่าจะเอา buff red ไปแล้วนะครับ buff แดงนะ ดูสังเกตใน map นะครับ อันนี้เราก็รีบฟาร์มนะเผื่อเราจะไปทัน timing blue เขานะครับ15 วิกำลังขึ้นนะ ทุกคนเห็นไหม พอ timing เขาใกล้ขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เก็บ skill 2ใบก็ได้นะครับ บางคนก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเก็บไว้นะ เพราะมัน cooldown ช้านะทุกคน ผมว่ายังไงช็อตนี้ผมก็ต้องไปเข้า blue เขาแน่นอนนะ
All right.
ปรับใส่ก่อนเลยฮะช็อตนี้ขำๆ ล็อกสวย โหนมาเล่นเลียหน้าอีกหนึ่งทีเพื่อนดูสวยนะครับ เรียบร้อยเข้า blue ต่อเลยอย่างนี้นะ ต้นเกมเราค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เกมนี้เล่นดีนะ แต่ทีมนู้นเขาก็เล่นดีนะครับ แบบว่าเอา object สวนนะ เขาก็พยายามเดินเกมของเขาแล้วนะ แต่ว่าแบทแมนเนี่ย ถ้าต้นเกมทำพลาดแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับนะ แต่คือมันก็ยังเก่งอยู่นั่นแหละ อันนี้อย่าหาเล่นนะทุกคน อุ้ยเมื่อกี้ถ้าดึงโดนนะ ผมรอเข้าเลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ อ๋อ ช็อตนี้เนี่ย คู่กลางคู่บนเขาเนี่ยขึ้นมา เอ้ย ลงมาเลนกลางนะทุกคน แล้วคาเฟ่เราก็ดัน creep สวยด้วยนะครับช็อตนี้ เมื่อกี้จะสังเกตนะว่าผมเนี่ยไม่เดินเขาเรียกว่าไม่ฟาร์ม blue นะผมวิ่งไล่เอ้ยจังหวะนี้ใส่ก่อนทุกคน ulti ดูดสวยมากแต่ว่ากดล้างนะเย็นๆครับค่อยๆเล่น มีแข็งอยู่นะทุกคนเมื่อกี้เลยเข้าไปเติม damage ให้เพื่อนนิดนึงนะครับ โอเค แต่มันไม่ไหวละ โอเค เมื่อกี้เนี่ยผมก็เดินแบบว่าอ้อมๆแบบว่ากินพื้นที่เขาให้เขาเนี่ยเดินอ้อมหลังเลสนิดนึงนะเขาจะได้เดินไปช้าๆนะ ก็การเดินแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยเขากลัวนะครับเขาจะได้เดินอ้อมไปเราก็จะได้ป้อมแบบที่เห็นนะ ช็อตนี้ผมก็จะมาเคลียร์บนคนเดียวนะครับแต่ว่า carry เขาวิ่งขึ้นมานะทุกคนก็เลยว่าไม่เป็นไรนะครับเอามังกรแทนแล้วกันนะ เกรงใจนะ <laughs> อ้าวคาเฟ่ทำไมแหลมอย่างนี้ล่ะลูก เราไม่ต้องเข้าสุดมากนะทุกคนเพราะว่า damage ของเราในตอนนี้เนี่ยยังไม่โอ้สวย damage ของเราเนี่ยยังไม่พอฆ่าคาเฟนี่แบบว่าชุดเดียวนะครับนะมันต้องตีเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วค่อย ulti นะทุกคน ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆไว้นะฟาร์มไว้ก่อนนะ wave กลางจะเข้าก็ไม่เป็นไรนะครับเราปล่อยเพื่อนเคลียร์เลยนะอันนี้เราก็เตรียมรับล่างนะครับทุกคนเพื่อนโดนละฟอร์เรน เขาเอาคองอยู่หรือเปล่านะไม่ได้เอาโอเค กลางโผล่2นะ โมอันนี้ก็มาเคลียร์ล่างนะครับอ้อยเนี่ยเวลาเรา draft ชนะฮีโร่ฝั่งนู้นมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถแยก split ได้ง่ายนะทุกคน อย่างเช่นถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยฮีโร่เขาเป็นพวกโอเมนฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะไม่ค่อยมากล้า split เท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาเห็นผม split แล้วเขาสู้ไง <laughs> คือแบบ เข้าใจอารมณ์คนไม่กลัวอ้อยไหมครับมันก็แบบเห็นอ้อยปุ๊บมันก็เอาดีมาดีอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็สู้นะแต่ถ้าเป็นต้นไม้เป็นแบทแมนอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับนะ อันนี้ฟอร์เรนเขาสั่งเอาคองนะทุกคนผมก็เลยมาช่วยหน่อยนะแต่ผมติ๊กบอกฟอร์เรนแล้วนะว่าผมไม่มี punish นะครับถ้าโดนลงโดนล้านมาก็ เพื่อนจะได้ไม่กล้าด่าเรา <laughs> โอเคอันนี้เราก็ได้มานะ wave ล่างเนี่ยไหลอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าช็อตนี้ผมเลือกที่จะเติมกับเพื่อนนะ อ้าวเรียบร้อยนี่ไงเพื่อนโอ้โห damage เราเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับทุกคนแต่ว่าก็ต้องตีนิดนึงนะ มันต้องได้พวกแบบโอมิอาร์มดาบแดงอะไรเงี้ยคือแบบเข้าแบบ ทุ่มลงพื้นแล้วโดน carry แล้วตีหนึ่งทีแล้ว ulti ออกอ่ะอันเนี้ยคือแบบโกงนะแรงละของครบ ช็อตนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยครับอันนี้เพื่อนก็ได้ป้อม2มาจริงๆก็ควรถอยได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เกิดแล้วทุกคน เรามาแบบว่าถอยมาวงเวทป่าหาดงหาดักดีกว่านะ แต่ช็อตนี้เพื่อนเอาเยอะนะครับผมก็เลยลองวิ่งไปดูหน่อยไปรับกงรับแก๊ก ได้มา1ตัวนะ โอ้โหแม่งโหน ดีแน่เขาไม่เล่นผมนะช็อตนี้ โหนไป ยังไงฮะ อุ้ยโดนต้นไม้ตบ ฟเลนลำเราก็ตีฟรี 1-1กับต้นไม้ 1-1กับต้นไม้โอ้โหฟเลนลำโหดมาก รอดด้วยนะเข้าไปข้างหลังคนเดียวด้วยเมื่อกี้ อันนี้คลิปบนเข้านะครับก็เลยโหนไปเอาบนสักหน่อยนะคนจริงๆอ่ะผมอยากพากไปด้วยเล่นไปด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันเลือกได้อย่างเดียวนะครับว่าอัดเสียงเกมกับอัดเสียงคลิปนะแล้วตอนนี้ผมก็ไอในคลิปเนี่ยผมก็เล่นตอนกลางคืนด้วยนะ โอเคอันนี้ก็เวทเลสเข้ามาได้นะครับเข้าแล้วก็ออกเลยนะ Shopee อะไรล่ะ <laughs> โอเคช็อตนี้คองก็ขึ้นนะไปเอาคองนะทุกคนไม่ต้องรีบร้อนนะครับ แต่ฝั่งนู้นเขาก็โอเคโผล่บนแล้วนะหนึ่ง ถ้าเห็นลมโผล่อย่างนี้เราไม่ต้องกลัวก็ได้นะครับเราเอาไปเลยนะ อันนี้ฟอร์เรนเขาเอามังกรด้วยนะ2 buff โคตรสวย เกมโคตร snowball เกมยังไหลเลยนะ โอเคอันนี้เราก็พยายามฟาร์มแล้วก็มอง map ไปด้วยนะครับว่าเลนไหนเนี่ยมันควรไปมันควรทำแบทแมนโผล่ ก็เล่นสิครับรออะไรช็อตนี้บุ้มอุ้ยโคตรแรงเอ้าต้นไม้ตบสวยนะช็อตนี้ เรียบร้อยเลย โอเค เมื่อกี้โดนต้นไม้ตบมาหน้าไหม้อุ้ยฟอเรนลำ โคตรโหดกระโดดยิงมาก ไอ้ลำแบบว่า cancel animation เนี่ยผมฝึกอยู่นะทุกคนแบบแม่งลำยากจริงนะ <laughs> ผมพยายามฝึกอยู่นะ สองโหนนี่สองโหนเนี่ยฝึกง่ายนะทุกคนก็ไปลองฝึกกันได้นะมันมีประโยชน์มากเลยนะมันแบบว่าเราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าถึงได้นะ โอเคจังหวะนี้ ตีออกเลย ต้องใจเย็นนะครับ damage แบทแมนมันแรงนะทุกคน wave ล่างไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวผมโหนไปเอา red แล้วก็น่าจะลงล่างไปเคลียร์ wave ต่อนะ เวลาอยู่ในเกมอยู่ในคลิปอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยสอนอะไรมากนะทุกคนอาจจะพากแบบให้มันสนุกสนุกแล้วก็ให้คนดูเนี่ยดูเป็นแนวทางเอานะครับ ก็อย่างว่านะครับอ้อยมัน draft มาชนะฮีโร่หลายตัวนะทุกคนมา speed สูงมาแบบแยกเล่นคนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะ นี่ก็ดัน wave ขวามาให้เพื่อนนะครับอุ้ยต้นไม้เหลี่ยม ใส่เลยอุ้ยดึงสวย จับแบทแมนสวยครับผม ช็อตนี้รอเข้าหลังนะทุกคน เนี่ยคือช็อตนี้ผมจะล้วง carry นะแต่แบบ <laughs> เขาไม่ล้วง carry ผมมาโอ้แต่ฟอเรนลำสวยนะ โอเคก็ตัดข้ามมาอีกแล้ว <laughs> นี่ก็ฟาร์มไปนะสงสัยเพิ่งเกิดนะเพิ่งเกิดก็มาไล่ฟาร์มปกติไม่มีอะไรนะ ช็อตนี้เหมือนเพื่อนเขาจะโซนขวาเอาคองหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ น่าจะเอาคองกันนะเดี๋ยวผมต้องไปรอซ้อนเพื่อนก่อนแต่เลสขึ้นฮิวเลสขอแวะก่อนได้ไหม เพื่อนจะเล่นหรือเปล่าใจเย็นเด้อ อันนี้เราโฟกัสการล้วงได้เลยนะทุกคน ฟืบโอเคใจเย็นๆนะครับเห็นไหมว่า roam กับ mage เนี่ย roam mage carry เนี่ยเขาจะยืนด้วยกันตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ roam หลุดบุ้มบุ้มแรกเลย เก็บต่อโคตรคุ้มนะช็อตนี้ ช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าแบบว่ากะแลกชีวิตอยู่แล้วนะครับนะไม่กะรอดนะ แต่แบบก็คุ้มอยู่นะขนาดมี roam ยืนอยู่ขนาดมี roam ยืนช่วยอยู่นะครับแต่ก็ยังสามารถเก็บชีวิต carry กับ mage มาได้นะถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ทีนี้แหละ carry ฝั่งนู้นนะเขาจะเริ่มกลัวเราแล้ว เขาจะทำอะไรยากแล้วทีนี้ เราไปทำช็อต เซียนไงหรือว่าเขาไม่กลัวเราวะ <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็ยังไงฮะสองโหนมาเล่นต้นไม้ไปหนึ่งทีแล้วตีไปหนึ่งทีแล้วตามต่ออีกหนึ่งที flick ดูดหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่เห็น แม่ต้นไม้นี่แบบ flick สวยนะเมื่อกี้ผมหมด skill ด้วย อันนี้ก็มาหารอลวงอ้าวแบทแมนแหลมอย่างนี้เล่นเลยเลยครับบุ้มโอ้โหเกือบตายนะอ้าวดึง roam โดนอย่างนี้ก็ใส่ roam เลยเลยครับโอ้อย่าไปหยอง เอาฟอร์เรน flick เปิดอย่างนี้แล้วก็ flick ตามเพื่อนไปหนึ่งทีถึงเราจะไม่มี flick เลยก็ flick ไปก่อนนะจังหวะนี้ก็ตีแลกชีวิตกันไปโอ้โห เอาต้นไม้มาจะ ทำยังไงฮะจะสร้างอภินิหารไม้ทองคำหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้พุ่งมามี flicker flicker ก็ carry ก็ flicker เหมือนกันเราพูดเร็วมากเลยช็อตนี้ มาพากอะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าคนเล่นไม่ลุ้นคนลุ้นไม่เล่นนะครับ แกก็เป็นชัยชนะที่ โอเคเลยนะครับทุกคนเพราะว่าถามว่าทำไมเกมนี้ถึงเล่นง่ายถึงเล่นดีนะครับเพราะว่าทีมผมเนี่ย draft ฮีโร่ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับทุกคนนะ ถามว่า late game ทีมนู้นเขาเก่งไหมเขาก็เก่งนะครับแต่ว่าทีมนู้นเนี่ยเขาจะเก่งไปในทาง late game มากกว่านะ draft แบทแมนมาตัวเดียวเนี่ยถ้าแบทแมนไม่สามารถทำเกมได้เนี่ยก็เหนื่อยนะครับทุกคนนะ เกมนี้ทีมผมก็ครบเครื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยืนตัวเปิดตัวล้วงตัวนู่นตัวทำ damage ก็มีหมดเลยนะครับนะมันเลยชัยชนะมาได้ง่ายนะครับ อย่างที่มีคนเคยพูดนะครับว่าการเล่นเนี่ยมันสำคัญก็จริงนะครับแต่ว่าการ draft ฮีโร่มันก็สำคัญเช่นกันนะมัน balance กันนั่นเองนะถ้าแบบว่าอยากให้ชนะง่ายๆบ่อยๆเนี่ยก็ draft ฮีโร่ให้มันสมดุลแล้วก็เล่นให้มันดีนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
Till the battle's won, till kingdom come.